ขณะที่ศรชลภาค 3 จัดกำลังออกตรวจพื้นที่ทางทะเลเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย นาวาเอกแสนไทยบัวเนียมราชนาวี รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจพื้นที่ตอนใต้ศรชลภาค 3 สั่งการให้เรือต่อ 273 ออกตรวจสอบเรือและพื้นที่ทางทะเลจังหวัดสตูล และแนวชายเขตทางทะเล เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายทางทะเล ป้องกันการลักลอบลำเลียงยาเสพติด เคมีภัณฑ์และสารตั้งต้น รวมทั้งเฝ้าระวังในการช่วยเหลือผู้โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย อีกทั้งนำข้อมูลมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ด้านการข่าวทางยุทธวิธี และถือว่าเป็นการเฝ้าระวังจำกัดเสรีของผู้กระทำผิดกฎหมายต่างๆต่อไป ซึ่งการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นอกจากนี้นาวาเอกไตรจักรศาสตราธรรมหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนองได้จัดเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกับศรชลจังหวัดระนองออกตรวจเยี่ยมตรวจสอบประชาสัมพันธ์หน่วยงานณท่าเทียบเรือกิจการท่าเรือที่จอดเรือที่รับส่งสินค้าท่ารับส่งคนโดยสารในพื้นที่จังหวัดระนองเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ตามแนวชายแดนตามนโยบายของรัฐบาล Seal Stop Safe ผนึกกำลัง 51 อำเภอชายแดนสำหรับปฏิบัติในการสกัดกั้นหรือการปิดกั้นชายแดนนะคะไม่ให้ยาเสพติดหลุดรอดเข้ามาในประเทศในห้วงระยะเวลา 6 เดือนตลอดจนป้องกันการลักลอบนำเข้าสัตว์น้ำของเรือประมงไทยและเรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตสินค้าเกษตรต้องห้ามตลอดจนการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆซึ่งผลการตรวจสอบก็ไม่พบการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ